คลิปดี คลิกดู Bugaboo TV
นี่คือข้อมูลของการประมูลของ The Emperor ทั้งหมดค่ะ รับรองท่านต้องชนะแน่นอน
ว่าไงนะ มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง ที่หยกแพ้เนี่ยเพราะไอ้ปริน มันซ้อนแผนเราซะเละ
ท่านจะทำยังไงต่อไปครับ
มันกับผมอ่ะ อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้
ไปคุณ
โซ่เวรี คืนนี้ 20:30 น.
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย www.bugaboo.tv คลิปดี คลิกดู Bugaboo TV